โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้กับผมโอเคโอเคนะครับผมวันนี้นะเราไม่ได้มาแคสเกมนะวันนี้เราจะมาสอนโหวตเลือกตั้ง AKB 4 8 นะครับผมเป็นการเลือกตั้งซิมบั w o ึ l วเลยนะครับก็คือทุกทคนที่เป็นเมมเบอร์ของ 48G ไม่ว่าจะเป็นวงน้องสาหรือวง AKB ในประเทศนอกประเทศสามารถลงได้หมดเลยนะซึ่งคราวนี้เมมเบอร์ BNK48 ของเราที่น้องๆรู้จักกันเนี่ยก็ลงสมัครกันด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าน่าเอาใจช่วยเป็นอย่างยิ่งนะครับก็มีทั้งเชอร์ปางมิวสิกเจนนิสคุณไข่เยอะไปหมดเลยนีย มีอีกหลายคนเลยนะฮะก็เลือกวัวกันตามแต่ใจของทุกคนนำพาเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมจะมาโหวน้องมิวสิกนะครับผมซึ่งเป็นอไมคามิโอชิของพี่เองนะครับใน BNK48 แล้วก็พี่จะโหวตให้กับซากุระจังนะครับเป็นคามิโอชิ shi, แบบยิ่งใหญ่ที่สุดของพี่คือใน 48G พี่ชอบซากุระที่สุดแล้วนะบ b บ k k ก็สู้ซากุระไม่ได้นะอันนี้ผู้จักใจแต่ว่าพี่ให้โหวตคนละสิโหวตเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าพี่ก็ส่วนหนึ่งพี่ก็อยากให้คนไทยของเราได้ไปอยู่ในระดับโลกอย่างนั้นบ้างนะครับก็เลยเลือกที่จะบวชมิวสิกเท่ากับซากุระนะแต่ว่าซากุระจริงๆเนี่ยพี่อยากบวชให้มากกว่านี้นะฮะก็เพราะว่าซากุระบอกว่าปีนี้เขาจะลงเป็นปีสุดท้ายแล้วนะฮะก็ก็เลยอยากจะแบบอยากให้เขาได้ที่1น่ะนะคือเขาได้ประมาณที่2ที่3าที่4ที่5อะไรเงี้ยมาหลายปีแล้วเขายังไม่เคยได้ที่1เลยพี่ก็อยากให้เขาได้ที่1เนานะ แล้วก็ปีนี้เขามีคู่แข่งคนสําคัญที่เขาทั้งรักแล้วก็เป็นศัตรูคู่แข่งเหมือนกันนะก็คือจูดีนานั่นเองนะฮะแต่ว่าอ่าไ,ไม่ดมไม่ดราม่านะคือพี่ไม่ไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ชอบจูดีนะาหรือว่าอะไรนะก็คือพี่สนับสนุนทั้งคู่ใครจะติดพี่ก็ไม่อะไรมากแต่ว่าซากุร้านี่ต้องการเป็นที่1เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีของจูดีนะาโดยแท้จริงเนี่ยเพราะว่าเมมเบอร์ที่ มีความนิยมสูงกว่านี้ก็ไม่ได้ลงเลือกตั้งนะฮะแล้วปีนี้เป็นการเลือกตั้งที่เรียกว่าไงอะ่ะเขาจัดที่เมืองของออของจูดีนะณน่าจะนาก,กัวย่าปะถ้าพี่จำไม่ผิดนะประมาณนั้นแหละก็คือเป็นเขตของ h k e 4 8นั่นเองก็เลยเป็นแบบเขาเรียกว่าตัวเต็งอะ่ะเออแต่ว่าซากุระเนี่ยไม่ยอมแพ้นะะคือเขาโดยวางให้เป็น เบอร์รองนะก็คือประมาณที่2ที่3อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ยอมอ่ะมันเป็นการแข่งขันอย่างหนึ่งของเมมเบอร์สี่สิบแปดอยู่แล้วนะการได้เป็นที่หนึ่งการได้เป็นเซนเตอร์นะครับก็คือการเลือกตั้งเนี้ยถ้าใครได้ที่หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยจะติดซิงเกิลเพลงหลักนะครับที่ใช้โปรโมทก็คือสิบหกคนที่มีคะแนนสูงที่สุดเนี่ยฮะคนที่ได้ที่หนึ่งจะได้เป็นเซนเตอร์แล้วเมมที่เหลือก็จะได้อ่าเลือกตำแหน่งลดรองลงต่ำลงมาอะไรประมาณเนี้ย นะก็ใช้คำไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะแล้วก็ตั้งแต่อันดับ17ถึง100เนี่ยจะมีผลงานในอัลบ,บั้มนี้ทุกคนเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นเพลงรองลงมาเรื่อยๆนะครับก็คือต่ำสุดคืออันดับ100อะซึ่งผลคะแนนตอนนี้นะครับผลด่วนนะฮะก็รู้สึกว่าซากุระจะอยู่ประมาณที่3ที่4อะไรประมาณนี้มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนี่ยส่วนมิวสิกอยู่ที่120เนี่ยส่วนเชอร์ปังอยู่ที่100 หนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดจริงๆนะถ้าผิดขออภัยจริงๆนะครับผมซึ่งแต่ละ,ะแต่ละแฟนดอมเนี่ยแฟนคลับของแต่ละคนเนี่ยเขาก็รวบรวมกำลังซัพย์กันเรียบร้อยแล้วนะพี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยโหวตะครับที่จะพาให้มิวสิกเนี่ยติดหนึ่งในร้อยให้ได้คือพี่เนี่ยไปถามมิวสิกในเลนจับมือเลยนะว่าอยากได้ที่เท่าไหร่นะมิวสิ music บอกว่าที่เท่าไหร่ก็ได้ หนูขอติดหนึ่งในร้อยก็พอเต็มที่แล้วทุกคนไม่ต้องฝืนเอาที่ไหวนะครับเอาที่ไหวไม่ต้องฝืนไม่ต้องเหนื่อยนะครับมิวสิกแค่ได้ติดหรือว่าทุกคนเนี่ยช่วยกันผลักดันมิวสิกช่วยกันบวชให้มิวสิกจะน้อยจะมากไม่เป็นไรนะแค่นี้มิวสิกก็ขอบคุณแล้วนะอันนี้คือพี่ปื้มมากเวลาได้คําตอบแบบนี้จากมิวสิกเนี่ยพี่รู้สึกว่าเอ้ยเออพี่พี่ไม่ได้คาดหวังคําตอบแบบนี้จากมิวสิกสักเท่าไหร่นะแต่ได้คําตอบแบบนี้มาคือแบบเอาใจไปเลยนะฮะก็ วิธีการโหวตนะครับก็เข้ามาที่เว so ็บ akb 4 8 s o senkyu jp นะครับก็ตามลิงก์ตรงนี้เลยนะครับก็เข้ามานะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วการจะโหวตเนี่ยเราต้องมีบัตรโหวตนะครับผมบัตรโหวตจะเอ่อจะบอกไงดีอะจะให้ดูยังไงดีอะเดี๋ยวพี่ลามให้ดูจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมอ่าจะมีโค้ดอยู่ทั้งหมด16ตัวนะครับก็จะเป็นที่ให้ดูเมื่อกี้ให้ดูแบบเดียวพอนะฮะ ก็ก็วิธีการได้มาก็คือซื้อจากแผ่นเลือกตั้งนะครับแผ่นซิงเกิลก่อนเลือกตั้งเออซึ่งอัลบั้มนี้มันเป็นอัลบั้มทีเชอร์ทีเชอร์นะครับต้องซื้ออัลบั้มแบบไหนก็ได้มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันจะได้บัตรโหวตมาหนึ่งใบนะครับก็เอามาโหวตในนี้แหละนะครับ1นึใบต่อ1โหวตหนึ่งอัลบั้มต่อ1โหวตแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาจะมีการโหวตอะไรที่มากกว่านั้นอ่ะ คือมันง่ายกว่าไทยเว้ยไทยต้องไปหาซื้ออัราบาัมจากญี่ปุ่นหรือว่าหาโค้ดจากญี่ปุ่นซึ่งมันเสียค่าเดินทางค่าภาษีค่าอะไรมันก็จะได้วตลลำบากกว่าซึ่งเมมเบอร์ BNK ถ้าติดอันดับสัก80นี้ก็เก่งชิบหายไว้ว้อเลยครับผมบอกเลยว่าเก่งมากๆนะฮะซึ่งผลโหวตด,ด่วนเนี่ยมันจะออกมาก่อนประมาณโหวตไปประมาณไม่กี่วันมันจะออกมาให้ดูก่อนว่าใครได้กี่คะแนนแล้วประมาณนี้ ซึ่งเมมเบอร์ BNK ได้101กับ120ถือว่าโอเคมากเลยนะก็มาลุ้นกันต่อไปนะว่าการโหวตเสร็จสิ้นจะได้ที่เท่าไหร่นะซึ่งเวลาในการโหวตเขาก็เขียนไว้อยู่นะฮะตั้งแต่29พฤษภา,าเวลา10โมงนะถึง15มิถุนานะครับเวลาบ่าย3นั่นเองซึ่ง <c oughs> วันนี้นะครับพี่โหวตตอนเที่ยงคืนนะฮะเวลาเออเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับวันที่8มิถนะุนาก็เหลือเวลาอีก ประมาณ7วันนะน่าจะทันอยู่แล้วแหละเหลือเต็มที่เลยใครที่ดูคลิปนี้พี่อยู่ก็ไปหาโหวตนะครับไปหาโหวตไปหาซื้อโหวตมาชอบใครโหวตคนนั้นนะครับ <c oughs> ขออภัยในเสียงไอนะครับคือไม่ค่อยสบายเนะี่ยคลิปนี้จะไม่ตัดนะเพื่อความเข้าใจเนี่ยอย่างดึกซึ้งนะครับ <c oughs> ก็อยากให้เข้าใจกันครบถ้วนเนาะ <c oughs> นนก็ไม่อยากให้อ่ขาดตกบกพ้องอะไรไปนะครับก็ จะได้ช่วยๆกันโหวตจะได้โหวตกันอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับแล้วก็ร้านค้าที่รับซื้อโหวตมาขายอะไรเงี้ยมีเยอะแยะนะลองหาดูใน Facebook ได้เนะี่โหวตแต่ละโหวตเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก250 3 0 0จนถึง400อะไรประมาณเนี้ยนะไม่เกิน400นะครับโอเคซึ่งตอนนี้พี่มีอยู่20โหวตนะฮะก็ จริงๆก็ไม่ได้ราคาเต็มอะไรมาหรอกพี่ก็ได้ส่วนลดส,นนส่วนนู่นส่วนนี่หรือว่าได้ฟงได้ฟรีมานะฮะก็รวบรวมมาได้20บทเดี๋ยวพี่จะไปหาอีกนะพี่จะบตให้ซากุระกับมิวสิกเนี่ยเฉลียล่ยเฉลีย่ยเท่าๆกันเลยนะฮะถือว่าเป็นคนสําคัญของพี่ทั้งคู่นะครับเลยนะจุบจ๊บๆนะ <c oughs> นะใครที่ไม่รู้ว่าซากุระหน้าตาเป็นยังไงนะสาหรับคนที่ยังไม่ได้ตาม AKB นะเดี๋ยวพี่จะอ่าใสา่รูปไปให้นะฮนะซากุระหน้าตาแบบนี้ส่วนมิวสิกหน้าตาแบบนี้โอเคนะแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูรูปเลือกตั้งของแต่ละคนด้วยนี่อ่าโอเคเราพั่มมาเยอะแล้วนะฮะได้เวลาที่เราจะมาโหวตกันนะฮะเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะ,ะถ้าใครเห็นเป็นภาษาญ,ญี่ปุ่นโกงงนะคลิกขวานะฮะแล้วก็แปลได้เน,นี่ยนี่แปลเป็นภาษาไทยนี่นก็จะเป็นภาษาไทยให้นะครับผมเฮ้ยมันจะแปลทีเช่อทีเชอ,ชอมแปลคูคๆเลยนะมันจะแปลแบบ Google นะ่ะนะโอเค อันนี้คือให้ค้นหาตามชื่อนะค,คือชื่อเมมเบอร์นะอันนี้ค้นหาจากทีมค้นหาจากทีมจะง่ายกว่านะครับผมโอเคเราโหวตจากอ่ามิวสิกสิบโหวตก่อนเลยละกันนะฮะเราเลื่อนมาที่ B N K 4 8นะครับทีม B 3นี่ครับผมนี่ก็จะมีอยู่นะครับมิวสิกนี่กดเข้าไปเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของมิวสิกนี่นะครับผมแล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปเลยโค้ดมันจะมีทั้งหมด16ตัวมันจะเว้นไว้แหละ คือครึ่งแรก8ปครึ่งหลังอีก8นะครับก็คือช่องบนใส่ครึ่งหน้าช่องล่างใส่ครึ่งหลังนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะวตให้ดูทีละวตดแบบไม่ตัดเลยนะครับผมมาเพื่อความสบายใจของพี่เองนะครับพี่จะได้ดูด้วยนะว่าพี่วตถูกต้องครบทุกคนแล้วหรือเปล่านฮะช่วยจําด้วยนะใครจะมาบอกทันว่าว่าวตไปกี่วตแล้วนะฮะโอเควตแรกของมิวสิกเรียบร้อยนะฮะขอแปะแป๊บหนึ่งอ่านไม่ออก เดี่ยเชนโหวตอ,อ่าโอเคอันนี้คือลงคะแนนเรียบร้อยแล้วมันจะมีให้แบบตอบแบบสอบถามเราไม่ต้องตอบก็ได้นะเรากลับไปที่หน้าจอลงคะแนนเราสามารถโอเคเราสามารถกดกลับมาหน้านี้แล้เราสามารถใส่ต่อได้เลยนะครับโอเคมิวสิกหนึงอันผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งโหวตเนี่ครับโอเคต่อไปพี่เปิดโหวตแป๊บนะคะแนนอ่า ใบบัวพี่อยู่ในแชทเฟซบุ๊กเนี่ยโอเคบัวที่สองของมิวสิกนะครับผมอ่าโอเคพี่ก็หวังว่ามิวสิกจะได้อันดับสักอ่าน้องบอกว่าติดถึงหนึ่งในร้อยก็ยังดีใช่ไหมแต่พี่เดาๆนะพี่เก่งๆไาแล้วมิวสิกน่าจะอยู่อย่างน้อยก็ติดหนึ่งในร้อยแนะ่นอนแหละนะพี่ว่าถ้าถ้าญี่ปุ่นหรือจีนเขาไม่ได เกิดฮึดขึ้นมาแบบไม่ยอมอยากให้เมมเบอร์เขาติดนะยังไงมิวสิกกับเชอร์พายเนี่ยต้องติดหนึ่งในร้อยอยู่แล้วนะฮะอย่างอย่างไปไกลสุดน,นะพี่ว่า80 85อ่ะประมาณเนี้ยอย่างน้อยก็ได้มีผลงานในอัลบั้มแล้วกันนะก็ถือว่าก็ยังดีนะถือว่าเป็นการลงเลือกตั้งครั้งแรกก็ติดแล้วนะ,ะบางเมมเบอร์บางคนลงมา4-5ปีไม่เคยติดก็มีนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะฮะส่วนซากุระเนี่ยพี่ว่า ที่แน่ๆแน่ๆเลยเขาต้องได้ที่2อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไปได้ที่1หรือไม่อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าที่3นี้น่าจะไม่นะพี่ว่านะเต็มที่น่าจะที่2อนี่แหละนะฮะเราก็เป็นแค่เสียงเล็กๆที่จะช่วยเขาโหวตนะอันนี้คือโหวตที่2ของมิวสิกแล้วนะฮะไอโหวตที่3เอออันนี้กําลังโหวตโหวตที่3อยู่นะฮะจะหลงไม่ได้โหวตเกินชิปหายเลยนะ แต่โหวตเกินก็ไม่เป็นไรนะเราก็ชอบทั้งคู่นะก็แค่จะซาก,กุระก็จะได้โวหวตเนาะก็มิวสิกไปนิดนึงเนี่ยนะโอเคอันนี้คือโหวตที่3แล้วใช่ไหมอันนี้โหวตที่4เนะี่ยอันนี้คือโหวตที่4จัดไปนะฮะก็ค่อยๆใส่ไปโหวตที่4นะจ๊ะคือมันมั่วไม่ได้จริงๆนะคือมันมันใส่ทั้งเลขใส่ทั้งตัว อักษรฮะแล้วมันมีตั้ง16ตัวคือมันมันมั่วไม่ได้อยู่แล้วอะ่ะยากมากอะ่ะในการจะมั่วเอ้อัน,นี้อะไรอะ่ะอ๋อป้อมไม่ถูกต้องหรือวูดไปแล้วเหรออันนี้กูวูดไปแล้วเหรอไหนไหนลองใหม่ลองใหม่อ,หมอาจจะพิมพ์ผิดเนี้ยอาจจะพิมพ์ผิด T A S Q I อ๋อคือนี่วูดไป4วูดแล้วใช่ไหม อ๋อโอเคเราเข้าใจผิดเองเนี่ยก็อันนี้ต้องเป็นหมวดที่5เออโอ้โหเสียเวลา C M 8 6 Y E 5 B นี่ครับอ่าโอเค B J X K E Y T 4คลิปนี้มันจะยาวหน่อยนะขออภัย ขออภัยจริงๆเนี่ยสำหรับคนที่เข้ามาดูเนี่ยแต่ว่ามันเป็นความฟินอย่างหนึ่งที่อันนี้เป็นการลงลองเป็นการบวชครั้งแรกของพี่เลยนะมาถึงก็ยี่สิบบวชเลยนะ <laughs> นะโอเคบวชที่ห้าของมิวสิกแล้วนะครับผม j m r b อ e เจ็ดพี่มันพี่สาบานเลยว่าพี่จะไม่หยุดแค่นี้นะฮะคือเลือกตั้งครั้งหนึ่งมันมี ไอ้เลือกตั้งปีหนึ่งมันมีครั้งเดียวนะฮะก็คนบ้านเราก็ไม่ค่อยได้เลือกตั้งสักเท่าไหร่ยังไงก็มีตังเหลือก็ม๊อบมุม,ม,มเลือกตั้งอันนี้มันก็ได้นะช่องกูคงไม่บินนะนะครับ <c oughs> <c oughs> โอเคผ่านไปแล้หกบวตนะครับผมอ่หกบวชโอเค WJ สามแปดหก T สี่แปดนฮะ V เจ็ดสี่ PA y XU ตอนนี้โหวตที่เอาเข้ามาในไทยอาจจะเริ่มหมดแล้วนะฮะถ้าใครอยากโหวตจริงๆก็าหาซื้อ,อยังพอได้นที่ญี่ปุ่นมีเยอะแยะนะฮะลองหาหาดูนะบางร้านอาจจะพีออเดอร์ให้ได้ทันอยู่อาจจะมาเป็นโค้ดก่อนนะใครสั่งเป็นแผ่นๆมันจะตามมาทีหลังนะครับแล้วก็มันก็จะมีของ B N K เนี่ยมันจะมีตามบ้านต่างๆนะครับคือมิวสิกก็จะมีบ้านมิวสิกเชียร์ปังมีบ้านเชียร์ปังอะไรเงี้ย แต่ละบ้านเขาจะเปิดรับโด o n a t อยู่นะฮะเราก็แค่โอนเงินไปเดี๋ยวเขาจะให้ของตอบแทนเรากลับมานะฮะแล้วก็เงินที่ได้หักจากไอไ้อพวกนี้นะครับของแถนอะไรพวกนี้นิดหน่อยมันไม่แพงหรอกเนี่ยเขาก็จะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปโบวถน้องๆกันนะครับก็แล้วแต่ใครสะดวกยังไงพี่ว่าทางเรื่องนั้นมันก็สะดวกดีเราก็ต้องไม่ต้องมานั่งหาโบวถใช่ไหมเอออันนี้โบวถที่6ผ่านไปแล้วใช่ไหมต่อไปโบวถที่7 นี่ครับหกผ่านไปแล้วเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่คือบวชไปหกบวชแล้วใช่ไหมยังไม่ได้บวชที่เจ็ด 7, ใช่ไหมเฮ้ยบ hey, วชที่เจ็ดแล้วเจ็ดไปแล้วนะฮะอนนี้บวชที่แปดแล้วนะครับผมบวชที่แปดแล้วบวชที่แปดทีบีสี่เซตเจบีพีซีอ่า โอเค5 7 5 7 H7 กู 57. 57. 57. เหนื่อยเฉยเลย r j เนี่ยครับ C4 7A เนี่ยครับเรียบร้อยเนี่ยฮะไปต่อไปบทที่เก้าแล้วนะครับมิวสิกเนี่ยพี่ทำเพื่อน,นูมากๆเลยนะฮะคือพี่เอาใจช่วยนะครับมิวสิกเป็นคามิโอชีพี่คนแรกเลยนะพี่แบบเ็นมิวสิกปุ๊บพี่คามิโอชีเลย ที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรเล็กๆ,ๆน้อยๆทำให้พี่เผลอแบบไปชอบออนมากกว่าอยู่พักหนึ่งนะครับก็ขอไม่เล่าแล้วกันนะฮะแต่ก็ยังไงคือออนก็รักนะครับคือถ้าออนลงเนี่ยก็หวตดให้ออนเหมือนกันพอกับมิวสิกเลยแต่ว่าออนไม่ลงไงน,นะครับก็เลยวตดแต่มิวสิกก็ตามนั้นนียจริงๆอยากวตดเชอร์ปางด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาวตดเพิ่มแล้วก็หวตดให้เชอร์ปางสักนิดหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งนะอาจจะไม่เยอะมากนะครับขอโทษบ้านเชอร์ปางด้วยนะครับก็ คือเราอยากให้เชือปางติดจริงๆนะเราชอบเชือปางเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็มันก็ต้องใช้เงินนะเนาะเราก็เลยเลือกมิวสิกที่เราชอบมากกว่านะครับให้เยอะกว่าแล้วก็ซากุระที่มากกว่าอีกเนี่ยแต่เราให้เท่ามิวสิกนะเรายอมใจขนาดไหนเนี่ยคือซากุระยังไงคือเขาติดที่2ออยู่แล้วนะฮะแต่เราคือเราต้องช่วยดันมิวสิกให้ติดหนึ่งในร้อยไงเราก็เลยแบบอ่ะโหวตคนละครึ่งแล้วกันเนาะโอเค 94k ไปแล้วนะฮะ ใช่ไหม94โอเคโหวตนี้โหวตที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ 94k เนี่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บ 94k นี่โหวตที่8 9โหวตที่9แล้วนะโหวตสุดท้ายของน้องสิกแล้วนะ,ะสองน้องสิกกจูเนี่ยโหวตสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะไปโหวตซากุระจังแล้วนะฮะโอเคปึ๊บปื๊บปื๊บปื๊บ,บ WT MP นี่ โอเคนะคบวดมิวสิกครบเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็เยี่ยมยอดเลยต่อไปเราจะไปบวดซากุระจังนะครับสุดเลิฟของพี่นะซากุระจังอยู่ h k t 4 8นะครับนี่รู้สึกจะอยู่ KIV นะครับผมมาชิโนะมิยาวากิซากุระนี่ไงซากุระมิยาวากินะครับอันนี้เข้ามาเลยนะครับนี่ซากุระหน้าตาแบบนี้นะครับผมน่ารักไหม <laughs> ซากุะระแนบลงแข่งรายการโปรดิว48ที่เกาหลีด้วยนะร,รู้สึกจะได้วางตัวเป็นเซนเตอร์แน่ๆแหละพี่ว่าคือเพลงที่ออกมาที่ไลฟ์โชว์ที่ออกมาซากุระได้เป็นนะเซนเตอร์นะเพลงพลิกมีนะฮะก็ไปฟังกันได้นะครับเซอร์ไพ p r o โปรดิว48นะครับก็มารักซากุระกันเยอะๆนะครับผมซากุระน่ารักมากนะับน้องเป็นคนที่น่ารักสุดๆแล้วก็เก่งมากๆเลยเนี่ยคุวยทำไมเนะี <c oughs> น่ยแล้วแต่คนชอบเนะี่ยเราไม่ว่ากันนะฮะ โอเคเรามาโหวตที่หนึ่งของซากุระสุดเลิฟกันเลยนะฮะคือจริงๆพี่รักซากุระมากกว่าบี k ก็จริงนะแต่พี่ให้บี k ขึ้นก่อนเลยนะเพราะว่าคนไทยด้วยกันนะเราต้องช่วยๆกันนะฮะแล้วมิวสิกนี้พี่ไปจับมือมือแรกของบี k อพี่จับมิวสิกพี่จับมิวสิกทุกรอบไม่เคยพลาดนะะมีอยู่งานหนึ่งที่พี่ไม่ได้ไปพี่ก็เลยไม่ได้จับสักคนแค่นั้น <laughs> แค่นั้นจริงๆนะ,ะต่อไปมิวสิก เอ้ยไม่ใช่ซากุระบัวท,ที่หนึ่งผ่านไปแล้วเนี่ยก็เหลืออีกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะววรเ,นนเ,เรามีกี่บัวเนี่ยหนึ่งเก้าสิบอ๋อเรามียี่สิบเอ็ดบเหรอสิบสองอู้เรามีเกินเหรอเดี๋ยวๆลองเซิร์ชก่นอน R J ห้า 5, อันนี้ไปแล้วเนี่ยฮะหนึ่งว สองโวลต์สามโวลต์สี่โวลต์ห้าโวลต์หกโวลต์เจ็ดโวลต์แปดโวลต์เก้าโวลต์สิบโวลต์สิบเอ็ดสิบเอ็ดโวลต์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยววลองวัไปเรื่อยๆก่อนนะฮะมันสิบเอ็ดโวลต์จริงๆเหรอวะเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะฮะพี่อาจจะมีสิบเอ็ดโวลต์จริงๆก็ได้นะฮะเออแปดเก้า 8, โอเคพี่มี21่สโวลต์นะครับ ซึ่งสรุปว่ามันก็ต้องคนละ11กับสิใช่ไหมอีกหนึ่งหวตพี่ให้ใครดีถือว่าช่วยช่วยพี่ให้มิวสิกอะพี่ใจพอพี่ให้มิวสิกนะฮะให้มิวสิกเลยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปหาหวตเพิ่มให้ซากุระไม่เป็นไรนะฮะแล้วมิวสิกก็หาให้อีกนะฮะคือกูยอมนะฮะนานนาทีมีหุ่นนะฮะยอมนะฮะรักจริงนะ โอเคจริงๆพี่ก็ไม่ได้ในราคานี้หรอกเนะี่ยพี่ได้ฟรีมาก็เยอะนะครับผมแต่ว่าเขาก็เต็มใจให้พี่พี่ก็เต็มใจใช้อะนะ <c oughs> <c oughs> ก็เต็มใจใช้เนะี่ยไม่คิดมากนะครับโอเค QR 5้า2นีครับผมใครที่มีแล้วไม่รู้จะโหวตใครก็ส่งมาได้นะครับหลังไมค์มาได้เนะี่ย ลิงค์ลิงค์เฟซอยู่ข้างล่างนะครับหลังไมค์มาได้นะฮะเดี๋ยวโหวตให้นะฮะ S, <laughs> S A Q ผ่านไปนะครับซากุระผ่านไปแล้วนะฮะเราจะเหลือโหวตสุดท้ายเราจะกลับไปโหวตมิวสิกนะครับถ้าได้ยินเสียงก็แก๊กก,ก็แก๊กน้่งแปลกใจนะ่ยเสียงฟูจิกัดอ่าชำข้าวนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูฟูจิคือมาผมแนะ่โอเค TIQ ผ่านไปนะครับ TIUQ ต่อไป UVK8 FP FP <c oughs> 45 IF 7 P 7 6 ZN โอเคผ่านไปผ่านไป ZN ปึ๊บอ่ามานี้โอเค VP7T M P8E โหผ่านไปกี่บวดแล้วเนี่ยเนี่ย XQ คือเราไม่ต้องคิดว่าเราบวดแค่หนึ่งสองบวดแล้วเราจะแบบไม่ได้ช่วยอะไรนะคือหนึ่งบวดมันอาจจะพลิกผลจากน้องได้ที่สามกลายเป็นที่สองอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับคือเรามีเท่าไหร่เราแบบ สนับสนุนได้เราก็เต็มที่นะครับผมคือไม่ต้องฝืนตัวเองนะครับคือถ้าเราไม่มีเราไม่ต้องนะครับเราไม่ต้องมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากอยากช่วยให้เขาได้ไปต่ออยากให้เขามีความนิยมสูงขึ้นอยากให้เขามีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับการตามไอดอลคือการผลักดันไอดอลที่เราชอบนะครับก็วอดกันตามที่เราไหวนะครับผมเสียงเริ่มหายและพูดเยอะจัดนี่ครับ โอเค okay. XE94Ki พี่ไม่ได้สนับสนุนให้น้องอดข้าวหรือว่ากินมาม่าหรือว่าขโมยตังค์พ่อแม่ขอพ่อแม่อะไรเงี้ยพี่ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ถ้าเราทำงานหาเงินได้เองเราจะโหวตแล้วเราไม่ลำบากเต็มที่เลยครับผมเนี่ยฮะ แล้วก็ถ้าพ่อแม่เราสนับสนุนเราก็ขอแค่ประมาณหนึ่งเราไม่ต้องทุ่มมากนะครับเอาที่ไหวนะเอาที่ทุกคนแฮปปี้ดีกว่านะฮะถ้าเขารู้ว่าเรามาไม่แฮปปี้เรามาลำบากเพื่อที่จะซื้อเงินไปบวชให้เขาเนี่ยรับรองว่าเขาจะไม่สบายใจแน่นอนถ้าเขารู้นะฮะพี่ว่ามิวสิกถ้าเป็นมิวสิกมิวสิกรู้มิวสิคร้องให้แน่นอนนะครับผมเชอร์ปางก็ร้องใครก็ร้องนะครับ ซากุระถ้ารู้เขาก็คงจะร้องเหมือนกันนะครับก็คงไม่มีใครอยากให้เราต้องมาลำบากเพื่อเขานะครับโอเคเอาที่เราไหวเนาะทุกคนเนี่ยฮะวสุดท้ายของซากุระเรียบร้อยแล้วะครับผมมาเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเนีย่ยเช็คทีทนึงตัววายเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะเราเช็คเราเช็คเอกอ่ายังไม่ได้ใช้เราจะกลับไปวตน้องมิวจิกุนะมิวจิกุ โอเคกลับไปหา B.N.K คือ B.N.K เนี่ยมีลงทั้งหมดนี่ครับเชอร์ปาร์งนะครับทีม b c B.3 B.3 เนี่ย B.3 นั่นแหละแล้วมีเชอร์ปาร์งอิซูดีนะนะครับมีน้องจ๋ามีเจนนิสมีไข่มุกมีน้องเคสนะครับมีมิโอริมีมิวสิกมีซัดจังเนี่ยฮะจริงๆพี่ก็แอบอยากให้มีโอริติดเนี่ยครับคือมีโอริน่ารักมากพี่ชอบพี่ชอบมีเนี่ยถ้าลงจากมิวสิกเชอร์ปางเนี่ยคนที่พี่ชอบลงถัดไปคือมีโอรินะ คือเป็นคนที่ตลกมากนะครับก็จะมีเมมเบอร์ที่เป็นอันเดอร์เกลนะครับก็จะมีน้องนิงนะครับอีกคนหนึ่งนะฮะโอเคพี่มาโหวตมิ Music. วสิกอโหวตสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผมถ้ามีอีกเดี๋ยวพี่จะไปโหวตลังใหม่แล้วคงไม่ทำคลิปมาให้ดูแล้วนะฮะก็ฝากทุกคนนะครับใครที่สนใจนะพี่เอาวิธีมาแนะนำแล้วนะฮะช่วงตน้ตนๆพี่พูดมากไป ขออภัยด้วยนะค้ำค้างไปได้นะไม่เป็นไรเนี่ยฮะแล้วแต่เลยนะโหสตสุดท้ายให้มิวสิกเนี่ยผมเรียบร้อยแล้วนะทั้งหมด21โบวตผ่านไปแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันมากๆยังไงก็ฝากน้องๆ B.N.K.48 ทั้งหมดด้วยนะครับว่าใครชอบคนไหนก็บวกคนนั้นแหละนะฮะหรือว่าถ้าไม่มีตังโหวตจริงๆไงก็สนับสนุน B.N.K.48 ซื้อแผ่นหรือว่าสนับสนุนเป็นของออฟฟิเชียลนะครับผมหรือว่าจะติดตามผลงานนอ k แค่คลิกเข้าไปดู 1>, 1ยอดวิวใน YouTube หรือว่าโหลดเพลงหรือว่าซื้อเพลงในไอจูนเนี่ยแค่9บาทเองนะถ้าจะไม่บินนะไม่แพง9บาท20บาทอะไรประมาณเนี้ยเพลงหนึ่งนะครับซื้อมาแค่นี้ก็ถือเป็นการสนับสนุนน้องๆแล้วนะครับผมแล้วก็ a k b 4 8วงพี่ด้วยนะครับ h ET k t s k t n g t เออบาบาบา,บามีอีกหลายวงเลยครับก็สนับสนุนกันด้วยนะครับถ้าใครชอบเนะีอย่าลืมนะ รักซากุระให้มากๆนะครับรักน้ำรักป่ารักซากุระนะครับผมไปแล้วนะครับผมวันนี้บายบาย